สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐาน ให้ทุกๆคนทุกท่านรับชมนะครับผม นี้พระอาจารย์วันอุตตโมนะครับผม ปี 2521 นะครับผม ปี 2521 นะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมรุ่นเจ้าคุณ อันนี้ลูกเขยเขาให้มาครับให้มา2 เหรียญของพระอาจารย์ครับผม
เกมซอมบี้
ลูกเขยเขาให้มาขอ ให้มา2เหรียญพระอาจารย์วันนะครับผม
เกมขึ้นอวกาศ
ลูกเขยก็คนสกลนครนะครับผม ลูกเขยเป็นประธานชมรมพระ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับผม สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับผม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ปี 2521 รุ่นเจ้าคุณนะครับผม สายพระป่ากรรมฐานครับผมลูกศิษย์ ของพระอาจารย์มั่นนะครับผม หลวงปู่มั่นครับ พระผู้ปฏิบัติดีครับผม
เกมทำลายเครื่องบิน
ก็เป็นมงคลชีวิตได้เก็บเหรียญหลวงปู่ไว้นะครับผม ได้มา2เหรียญก็เก็บ จะเอาไว้เลี่ยม รอขึ้นคอเลยครับผม ครับมีด้านข้างนะครับผม ให้ชมด้านข้าง เข้างานกะกลางวันเลิกมาก็เลยดึกครับได้รีวิวดึกวันนี้ ยังไม่ได้นอนครับ ครับผม สวยมากเลยครับผม ให้ทุกๆคนได้รับชม เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม สายพระป่ากรรมฐาน ผมก็เคยไปมาหนึ่งครั้งนะครับผมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนี่ครับผม อยู่บนเขานะครับผม สวยมากนะครับ ไปมาตอนปีใหม่ น่าจะเป็นปี 61ครับผมเคยไปมาครั้ง ครับสวยมากเลยครับ เหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์วันอุตตโมหรือหลวงปู่นะครับผม รุ่นเจ้าคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ รับชมรีวิวพระเครื่องของบุญ Channel นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ